ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตก บ่มีแดด หาปลาบ่ได้ เลยมาพาพี่พาน้องมาเบิ่ง คนในหมู่บ้านเขาเจ้ามาเฮ็ดสิสร้างพระ กำลังปรับดินสิเทแท่นพี่น้อง เทฐาน โอ้ ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ฐาน 9 เมตรผู้ใด อยู่วัดสายฮ่องสิม วัดป่า บ้านท่าพันโฮ่งพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ ใครมีกำลังศรัทธามาบริจาคก็ได้ มีแรงก็มาซ่อยเพิ่น คือเพิ่นบ่ได้จ้างช่างพี่น้อง เอาไทบ้านเฮ็ดเลย เอาไทบ้านมาซ่อยกันเลย นี่ดี เหล็กที่เขาเจ้าผูกก็ได้ เป็นรูปคาน อุ้ย ยาวพี่น้อง บ่ธรรมดา ใหญ่ว่ะ นี่เด้ หม่องที่เทฐานก็ได้ รถกำลังปรับอยู่ พุ้นน่ะ หม่องที่เทฐานหม่องนั้น ใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย ว่าซั่น ว่าเฮ็ดใหญ่ ใหญ่เติบ คนที่ผูกเหล็กผูกลาก็ได้ เฮ็ดเหล็ก เฮ็ดนำเหล็ก ช่างเหล็กกันก็ได้ ไทบ้านลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนี่แหละ นี่เด้ นี่ โอ้เด้ นี่ โอ้ อยากสั่นจักหน่อยแล้วพี่น้อง หนาวเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ นี่ กำลังผูกอยู่พี่น้อง นี่ วัดป่าพี่น้องเอ้ย นี่ เอ้ พี่น้อง คนในหมู่บ้านเลยพี่น้องเอ้ย นี่เฮ็ดนี่บ่แม่นช่างบ่แม่นหยังใด เขาเจ้ามาซ่อยกัน นี่ เด็กกำลังมา กำลังเริ่มมาพี่น้อง ตอนนี้ยังเช้าอยู่ โอ้ มาหลายเลย มาผูกเหล็กผูกลา ซ่อยกัน เฮ็ดซ่อยกัน ร่วมแรงร่วมใจกัน ผูกเหล็ก เป็นช่างบ่คัน
เออ เป็นช่าง เป็นช่าง
โอ้ เป็นช่างเนาะ
หัวหน้าช่าง
หัวหน้าใหญ่
หัวหน้าใหญ่ ผู้ออกแบบ
ผู้ออกแบบติ โอ้ เอา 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 โอ้ หลาย เขาเจ้ามาหลายคนอยู่ซ่อยกันพี่น้องเอ้ย ร่วมแรงร่วมใจกันเขาเจ้าก็ได้ โอ้ แม่นหยังเกาะนี่เหรอ ตีนเสา แท่นตีนเสาเนาะนี่เนาะ
ตีนสิ้นนะ
<laughs> โอ้
ตะ
ตะแกรง อ๋อ ฐานเสาเนาะนี่เนาะ โอ้ เอาอย่างขนาดเลย
เปิดเบิ่งพัดอย่างวะ
พูดอะ เหล็กก็ได้
คนจังเบิ่งดูเนาะ โอ้ ร้านไลฟ์นี้ของลุงเมฆก็คืออันนั้นดี โ
อ้ นี่ โอ้ ทางพุ้นก็ได้ มัดคานนั่นน่ะ อันนี้เป็นตีนเสาอันนี้ แท่นตีนอันนี้ ฐานว่าเนี่ย ฐานเสาอันนี้ นี่ ร่วมใจ ร่วมแรงร่วมใจ บ่ได้จ้างสร้างหรอกพี่น้องเอ้ย มีแต่ไทบ้าน ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาเฮ็ดซ่อย เอ้ เขาเจ้าก็ได้ มาหลายเลยเด้พี่น้องเอ้ย บาดนี้ โตมันหนักแน่ก็ได้ คนเขาเจ้ามาเฮ็ดหลายเลยเด้ บ่แม่นน้อยๆ เด้พี่น้องเอ้ย มาหลายเลยเด้บาดนี้ เริ่มหลายเลยนะคน มามัดเหล็ก เตรียมฐานพี่น้องอันนี้ เอาไป ส่วนรถก็ยังปั๊บอยู่บ่เซาอยู่ ยังวุ่นๆ อยู่ น้องวุ่นๆ อยู่พี่น้องเอ้ย เอ้ พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าก็ได้ร่วมแรงร่วมใจซ่อยกัน เขาเจ้ามาหลายคนแล้ว มื้อเทฐานก็แฮงสิหลายกว่านี้ได้พี่น้องเอ้ย มื้อเทฐาน มื้อนี้แค่มามัดเหล็กมัดหยังเตรียม เพียงแค่มาเตรียมซื่อๆ ตีแบบตีหยัง มื้อเทงานหนักเขาเจ้าก็สิ โอ้ มาหลายซ่อยกัน เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ